ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ กลับมาอยู่กับคลิปอัปเดตข้อมูลเกม Don't Starve Together กันอีกแล้ว โดยจะเป็นคลิปควบอัปเดต Return of Them Forgotten Knowledge แล้วก็ Event Hallowed Nights สองพันยี่สิบ ในคลิปเดียวเลย เพราะว่าอัปเดตทั้งสองอย่างนี้เนี่ยเข้ามาพร้อมกันวันเดียวกันเด๊ะๆสำหรับเนื้อหาอัปเดตในครั้งนี้เนี่ยก็จะเกิดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแอนิเมชันตอนสั้นล่าสุด ที่ดูเหมือนว่าชิ้นส่วนของพระจันทร์ที่ตกลงไปในทะเลเนี่ยจะไม่ได้แค่ทำให้เกิดเป็นเกาะแห่งใหม่ขึ้นเท่านั้น แต่บางส่วนที่จมลงสู่ก้นทะเลก็ยังทะลุเข้าไปถึงถ้ำใต้ดินด้วย เปิดเผยให้เห็นเส้นทางที่ถูกปิดเอาไว้ ที่ยังไม่เคยมีผู้รอดชีวิตคนไหนย่างกรายเข้าไปสำรวจมาก่อน ในอัปเดตนี้เนี่ยเราจะได้มาค้นพบกันว่า ที่แห่งนี้จะมีความลับโบราณอะไรซ่อนอยู่กันแน่ แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องกันเนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีตามธรรมเนียม ประกอบด้วยคุณเชฟ donator หน้าใหม่ ห้าสิบ บาท แล้วก็ donator เจ้าประจำอย่างคุณโต SSDRAGON ที่ donate มาเลี้ยงชานมไข่มุกแก้วใหญ่ สิบ ดอลลาร์ แต่พอดีว่าแบบกว่าจะสั่งมาก็ดึกแล้ว ร้านแถวบ้านก็ปิดเกือบหมดก็เลยได้เป็นนมจากร้านสะดวกซื้อแถวบ้านมาแทน ยังไงก็ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ก็อย่างที่เกริ่นเอาไว้ในคลิปข้อมูล rework ตัวละครวิกฟรีดว่าช่วงที่เคลย์กำลังทำเนื้อหาอัปเดต Return of Them Forgotten Knowledge อยู่เนี่ย มันดันไปชนกับช่วงที่ต้องทำคอนเทนต์ฮาโลวีนพอดีทำให้อีเวนต์ฮาโลวีนหรือว่าที่เราเรียกกันในชื่อว่า Hallowed Nights เนี่ย ในปีนี้แทบไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปเท่าไหร่ ง่ายๆเลย เพราะว่าผู้พัฒนาไม่ว่างนะคะ เอาเวลาไปทำอัปเดตอื่นอยู่นั่นเองอีเวนต์ Hallowed Nights ประจำปี สองพันยี่สิบ กินระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ยาวไปจนถึงช่วงต้นเดือนธันวาคม ถ้าอ้างอิงจากปีที่แล้วเนี่ยก็น่าจะหมดประมาณวันที่ สิบ ธันวาคมเทือกๆนี้แหละ สิ่งที่ยังมีเหมือนทุกปีก็คือการ drop ของเล่นแล้วก็ขนมประจำอีเวนต์ รวมถึงระบบ craft น้ำยาวิทยาศาสตร์ต่างๆ ผ่าน Mad Scientist Lab ซึ่งพวกระบบเก่าๆเนี่ยขอไม่พูดถึงแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปแนะนำอีเวนต์ฮาโลวีนปีก่อนได้เลย เพราะว่าเคยแนะนำเอาไว้หมดแล้ว ส่วนสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในปีนี้ก็เช่น skin item แจกฟรีรับอีเวนต์ฮาโลวีนถึง สาม skin ที่รับไปใช้ได้ง่ายๆ เพียงแค่ล็อกอินเข้าเกมภายในช่วงอีเวนต์ ไม่ว่าจะเป็น skin กำแพงหิน Ancient Stone Wall skin กำแพง Thulecite Ancient Ornamental Wall และ skin ตะเกียง Monstrous Lantern แล้วก็กิจกรรม Streaming Drop แจก skin ฟรีบน Twitch ในช่วงนี้ก็จะเป็น skin Terrible Ooze Machine จาก Hallowed Nights Collection สำหรับคนที่ชม หรือสตรีมเกม Don't Starve Don't Starve Together ครบ สามสิบ นาที รับฟรีไอคอนทีม Terrible Ooze Machine ชม หรือสตรีมเกม Don't Starve Don't Starve Together ครบ สอง ชั่วโมง รับฟรีภาพพื้นหลังตัวละคร Green Ooze Portrait ชม ห หรือสตรีมเกม Don't Starve Don't Starve Together ครบ หก ชั่วโมง รับฟรีสกิน Terrible Ooze Machine สำหรับสิ่งก่อสร้าง Science Machine สำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีเชื่อม ไอ ดี Twitch กับ ไอ ดี Clay เพื่อรับสกินฟรีก็สามารถคลิกลิงก์มุมขวาบนเข้าไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ รวมถึงสกินเซตฮาโลวีนใหม่ๆ ซึ่งสามารถลุ้นได้จากการเปิดกล่องของขวัญในเกม หรือซื้อได้จากร้านค้าในเกมโดยตรง ภายในร้านค้าจะจำหน่ายเป็นเซตๆประกอบด้วยกล่อง Hallowed Nights Survivor's Chest Part ทรี รวมสกินตัวละครฮาโลวีนใหม่ล่าสุดราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท กล่อง Survivor's Costume Chest รวมสกินฮาโลวีนปีก่อนๆราคา สองร้อยสิบเก้า บาท กล่อง Costume Clothing Chest รวมสกินเสื้อผ้าตัวละครฮาโลวีนใหม่ล่าสุดราคา เก้าสิบเก้า บาท กล่อง Costume Belonging Chest รวมสกินไอเทมและสิ่งก่อสร้างฮาโลวีนใหม่ล่าสุดราคา เก้าสิบเก้า บาท และกล่อง Complete Costume Chest รวมสกินตัวละคร ไอเทม และสิ่งก่อสร้างฮาโลวีนทั้งเก่าและใหม่ ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท สำหรับสกินคอลเลกชันเก่าๆ จะถูกแปลงเป็นสกินระดับ Heirloom และจะไม่ drop หลังจบอีเวนต์ฮาโลวีน แถมในระหว่างอีเวนต์ยังมีการเพิ่มอัตราการ drop สกินฮาโลวีนเป็นพิเศษด้วยนะ เพราะฉะนั้นสายฟรีที่กำลังเล็งๆสกินฮาโลวีนอยู่ต้องเข้ามาออนไลน์เก็บเวลาสุ่มรับกล่องของขวัญประจำสัปดาห์กันไปบ่อยแล้วแหละ แต่ถ้าเปิดได้อย่างในคลิปนี้เรียกว่าเกลือนะคะ ต้องไปเข้าวัดทำบุญเยอะๆหน่อยนะ แล้วถ้าไม่ได้สนใจสกินฮาโลวีนล่ะ สกินอื่นๆก็น่าสอยเหมือนกัน เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยสกินเกือบทุกแบบคือลดราคาลงสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่สกินเท่านั้น เกมทั้งแฟรนไชส์ในเครือ Don't Starve ก็กำลังลดราคาใน Steam อยู่สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยละค่ะ ช่วงนี้คือถูกมากๆ จากที่เห็นราคานี่คือถูกที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาแล้ว ซื้อไปไม่หลังหัก จำได้ว่ามีหลายคนเนี่ยบอกว่ากำลังเก็บตังค์ซื้อเกมนี้อยู่ใช่ไหม แนะนำว่าให้ซื้อช่วงนี้เลยค่ะ ดีลจบวันที่ สิบเก้า ตุลาคมตามเวลาฝั่งอเมริกานะ แต่ถ้าเก็บตังค์ไม่ทันเนี่ยก็ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียส เพราะว่ายังมีดีลของช่วงปีใหม่รออยู่ แล้วที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือในตอนนี้เนี่ยเกมเปลี่ยนมารองรับเซฟเกมไม่จำกัดจำนวนสล็อตแล้วนะ จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยจะรองรับเซฟเกมได้สูงสุดถึงแค่ ห้า เซฟเท่านั้น อันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับฮาโลวีนแต่ว่าโคตรดี งงเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ทำตั้งนานแล้ว คือส่วนตัวเนี่ยชอบสร้างหลายๆเซิร์ฟเวอร์เอาไว้ทดลองพวกระบบเกมอะไรแบบนี้ แล้วพอมันจำกัดเซฟเนี่ยก็ต้องมานั่งไล่ลบเซฟเก่าๆ ซึ่งบางทีเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะลบไง รวมถึงยังมีการปรับเปลี่ยนหน้าจอแสดงผลแล้วก็การตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ให้ดีขึ้นด้วย แล้วก็ เอ็ม วี พี ประจำอัปเดตในครั้งนี้ก็คือ เราสามารถตั้งค่าให้มีถ้ำย้อนหลังได้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยคือมีหลายคนบ่นยับเลยว่าเล่นไปตั้งเยอะแล้ว แต่ลืมตั้งค่าให้มีถ้ำตั้งแต่ตอนสร้างเซิร์ฟเวอร์ สุดท้ายเนี่ยก็ต้องมานั่งสร้างเซิร์ฟเวอร์เล่นเองใหม่ เสียเวลาไปอีก คราวนี้เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงแล้ว ถึงแม้ว่าตอนสร้างเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะลืมใส่ถ้ำเข้ามา แต่เราเนี่ยสามารถเข้าไปใส่ถ้ำที่หลังได้ในหน้าจอตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์นะคะ แต่ว่าถ้าเราเนี่ยกดใส่ถ้ำแล้วก็เข้าไปเล่นเกมครั้งหนึ่งแล้วจะไม่สามารถเอาออกได้อีกแล้วนะ แล้วก็ขอทิ้งท้ายของฟรีกันก่อนจะไปเข้าเนื้อหาเกมกันนิดนึง ทางผู้พัฒนาเนี่ยใจดีแจกลิงก์รับด้ายแดงฟรี เก้าร้อย point เอาไว้ให้ด้วยสำหรับคนที่เชื่อม ไอ ดี Clay กับ ไอ ดี Steam ไว้แล้วเนี่ยก็คลิกลิงก์นี้เข้าไปรับกันได้เลย ยังไงเนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในช่อง description ด้านล่างแล้วกันนะคะ รีบเข้าไปรับกันก่อนที่ลิงก์จะหมดอายุในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ตัวลิงก์จะมีอายุแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น อย่างที่เกริ่นเอาไว้ในช่วงต้นคลิปว่าอัปเดตนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับชิ้นส่วนของพระจันทร์ที่ตกลงไปกระแทกเพดานถ้ำใต้ดิน จนเกิดเป็นเนื้อหาใหม่ให้เราได้เล่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เพิ่มเข้ามาทั้งหมดก็จะต้องเป็นคอนเทนต์ในถ้ำใต้ดินแน่นอนอยู่แล้ว สิ่งแรกที่เพิ่มเข้ามาในถ้ำใต้ดินเลยก็คือไบโอมใหม่นั่นเอง โดยมีชื่อว่าไบโอมถ้ำพระจันทร์ ตั้งอยู่ใกล้กับโซนป่าต้นเห็ดสีน้ำเงิน ยกเว้นเซิร์ฟเวอร์เก่าที่ถูกอัปเดต map เข้ามาที่หลัง เพื่อไม่ให้เป็นการกระทบกับ map เก่า ทางเข้าไบโอมเนี่ยจึงจะเปลี่ยนเป็นการเข้าผ่านรูหนอนภายในโซนป่าต้นเห็ดสีน้ำเงินแทน เอกลักษณ์ของไบโอมนี้เนี่ยสังเกตได้จากทั้งบริเวณจะปกคลุมไปด้วยพื้นเห็ดรากลายพันธุ์ เมื่อเข้ามาภายในไบโอม ค่าสติของตัวละครจะถูกแทนที่ด้วยค่าปัญญาหรือว่าค่าความฟั่นเฟือนที่เคยแนะนำกันไปแล้วในคลิปข้อมูลเกาะพระจันทร์ จึงเปรียบเสมือนว่าเราอยู่บนเกาะพระจันทร์ตลอดเวลา ที่ยิ่งค่าสติสูงก็ยิ่งเป็นบ้า ต้องทำให้ค่าสติต่ำๆเข้าไว้ถึงจะดี ไบโอมนี้สามารถพบโอเอซิสแก้วขนาดปกติและขนาดเล็ก ต้นหลอดไฟ และต้นเห็ดพระจันทร์ได้ทั่วไป สิ่งมีชีวิตที่ respawn ใหม่เรื่อยๆ ก็จะเป็นพวกแมลงหลอดไฟ โนมเห็ด ค้างคาวตุ่นไร้ขน และตัวแครตส่วนแผ่นดินไหวก็จะยังมีเหมือนเวลาอยู่ในถ้ำปกติ โดยจะ drop หิน flint เศษพระจันทร์ ค้างคาวตุ่นไร้ขน แครตและผล stone fruit โอเอซิสแก้วเป็นวัตถุทางธรรมชาติที่พบเห็นได้ทั่วไปในไบโอมถ้ำพระจันทร์ ภายในสระจะมีแก้วพระจันทร์อยู่ สี่ ก้อน ซึ่งแต่ละก้อนจะสามารถใช้พลั่วขูดเพื่อเอาเศษพระจันทร์ สองถึงสาม ชิ้นได้ ทุกๆ คืนพระจันทร์เต็มดวง แก้วพระจันทร์แต่ละก้อนจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ respawn ใหม่อีกครั้ง โอเอซิสแก้วขนาดเล็กเป็นวัตถุทางธรรมชาติที่พบได้ทั่วไปในไบโอมถ้ำพระจันทร์ คุณสมบัติทั่วไปก็เหมือนกับโอเอซิสแก้วขนาดปกติเลย แตกต่างกันแค่ว่าจะมีแก้วพระจันทร์ให้ขุดแค่หนึ่งก้อนเท่านั้น ต้นเห็ดพระจันทร์เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ทำหน้าที่เหมือนกับเป็นแหล่งให้แสงสว่างภายในถ้ำพระจันทร์ ทุกครั้งที่ใช้ขวานจามหนึ่งครั้งก็จะ spawn สปอร์พระจันทร์หนึ่งดวง ที่จะระเบิดทำ damage สิบ point ในรัศมีเล็กๆ หลังสัมผัสกับอากาศไม่นาน หรือเมื่อมีสิ่งมีชีวิตเข้าใกล้ ซึ่งอันนี้เราไม่สามารถใช้ตะข่ายจับมันได้นะ และเมื่อต้นเห็ดพระจันทร์โค่นก็จะ drop ไม้สองชิ้นและเห็ดพระจันทร์หนึ่งชิ้น นอกจากนี้เรายังสามารถใช้พลั่วขุดต่อขึ้นมาได้ไม้อีกหนึ่งชิ้นด้วย เห็ดพระจันทร์เป็นอาหารประเภทพืชผักที่ drop จากต้นเห็ดพระจันทร์ โนมเห็ด และมีโอกาส drop จากรังค้างคาวตุ่นไร้ขน ถ้ากินสดๆ จะเพิ่มค่าความหิว สิบสองจุดห้า point และค่าสติ สิบ point และทำให้ตัวละครติดสถานะง่วงนอน ซึ่งส่งผลให้เคลื่อนที่ช้าลงเป็นเวลา หกจุดหก วินาที แต่ถ้านำไปย่างไฟกินจะลดค่าความหิว สิบสองจุดห้า point และค่าสติ สิบ point และมีสรรพคุณช่วยแก้ไขสถานะง่วงนอน ทั้งสองแบบเก็บได้นาน สิบ วัน เห็ดพระจันทร์มีค่าพืชผัก ศูนย์จุดห้า point ถ้านำเห็ดพระจันทร์ดิบไปปรุงอาหารร่วมกับเห็ดแดงดิบ เห็ดเขียวดิบ และเห็ดฟ้าดิบ จะได้เป็นเมนูเค้กเห็ดที่กินแล้วเพิ่มค่าความหิว ยี่สิบห้า point เพิ่มค่าสติ สิบ point เก็บได้นาน สิบห้า วัน แถมยังมีสรรพคุณทำให้ตัวละครเป็นอมตะต่อสถานะหลับและสถานะง่วงนอนเป็นเวลาหนึ่งวันด้วยแมลงหลอดไฟเป็นสิ่งมีชีวิต เอช พี ยี่สิบห้า point ที่จะ spawn จากต้นหลอดไฟตามเวลา หรือ spawn เมื่อเราพยายามจะเก็บผลหลอดไฟจากต้นใน biome ถ้ำพระจันทร์ แมลงหลอดไฟจะมีออร่าแสงสว่างรัศมีเล็กๆ เมื่อตายจะ drop ผลหลอดไฟหนึ่งชิ้น เราสามารถใช้ตะข่ายจับมันได้ก็จริง แต่ถ้าจับมาแล้วเนี่ยไม่ให้พืชผักผลไม้มันกินเลยก็จะอดตายภายในสองวัน พวกมันจะติดตามผู้เล่นที่มีแมลงหลอดไฟตัวอื่นอยู่ในช่องกระเป๋า ผู้เล่นหนึ่งคนสามารถมีแมลงหลอดไฟติดตามตัวได้สูงสุดสามตัว พวกมันจะเลิกติดตามผู้เล่นเมื่อพวกมันโดนโจมตี หรือผู้เล่นทิ้งแมลงหลอดไฟในช่องกระเป๋าตัวเองออกหมด ถ้าแมลงหลอดไฟตายหรืออยู่ไกลเกินไป ต้นหลอดไฟจะ respawn แมลงหลอดไฟตัวใหม่ใน สิบสอง วัน โนมเห็ดเป็นสิ่งมีชีวิต เอช พี หกร้อย point ที่ไม่ดุร้ายกับผู้เล่น มีออร่าลดค่าสติ ยี่สิบห้า point ต่อนาทีในโหมดปกติ และ สี่สิบ point ต่อนาทีในโหมดต่อสู้ พวกมันจะ spawn สปอร์พระจันทร์ออกมาเรื่อยๆขณะเดินไปรอบๆ แถมยังมีออร่าแสงสว่างเพียงพอที่จะปกป้องตัวละครจากชาลีในความมืดด้วย แต่ก็ใช้ไม่ง่ายตรงที่สปอร์เห็ดรอบตัวมันระเบิดได้นี่แหละโนมเห็ดถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตประเภท monster เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกสัตว์ที่เหม็นหน้า monster อย่างกระต่ายนี่เจอหน้าเป็นต้องเข้าไปบวก ใครจ้างกระต่ายไปเป็นเพื่อนเนี่ยก็ระวังหน่อยละกัน เมื่อโดนโจมตีมันจะหมุนตัวแล้วก็ spawn สปอร์เห็ดระเบิดออกมาหลายดวงรอบตัว แต่ว่าเนื่องจากพวกมันเนี่ยเป็นอมตะต่อ damage จากสปอร์เห็ดจึงไม่เกิดผลอะไรกับตัวมันเอง โนมเห็ดจะหลีกเลี่ยงไม่ต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตเกือบทุกตัว โดยมักจะใช้วิธีเดินหนีซะมากกว่า แต่ถ้าตีมาก็ตีกลับไม่โกงเหมือนกันเทคนิคการฆ่ามันเนี่ยก็คือในฮิตแรกที่มันยังไม่เข้าโหมดต่อสู้เราสามารถโจมตีมันได้มากสูงสุดถึงแปดทีแล้วก็วิ่งหนี หลังจากที่มันเข้าโหมดต่อสู้แล้วก็เริ่มสแปมสปอร์ระเบิดออกมา ให้เรารอดูท่าทีมันว่าจะเดินต่อไปทางไหน แล้วรีบวิ่งไปดักหน้า หามุมที่ไม่โดนรัศมีสปอร์ระเบิดแล้วโจมตีห้าทีวิ่งหนี หลังจากนั้นก็วนลูปไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตาย เมื่อตายมันจะ drop ไม้ผี หนึ่งถึงสอง ชิ้น สปอร์เห็ด สามถึงห้า ดวง และเห็ดพระจันทร์ สอง ชิ้น หลังตายจะ respawn ใหม่ใน หนึ่ง วันค้างคาวตุ่นไร้ขนเป็นสิ่งมีชีวิต เอช พี หนึ่งร้อยห้าสิบ point ที่จะ spawn ออกมาจากรูแสงสว่างบนเพดานถ้ำหรือว่าจากแผ่นดินไหวใน biome ถ้ำพระจันทร์ สังเกตจากจะเป็นจุดที่ไม่มีต้นเห็ดพระจันทร์หรือว่าแหล่งให้แสงสว่างอื่นๆเลย แต่ว่าดันมีแสงส่องลงมาเป็นจุดเล็กๆแบบนี้ หรือดูง่ายกว่านั้นก็คือดูว่ามันเห็นแสงเดือนแสงตะวันเมื่อไหร่ก็คือตรงนั้นแหละ พวกมันเนี่ยดุร้ายกับผู้เล่นโดยมีพลังโจมตี สามสิบ point ต่อฮิต โดยเป็นสัตว์ที่กินทั้งเนื้อสัตว์แล้วก็พืชผักผลไม้ตามพื้นเหมือนกับพวกกระต่ายหรือว่าแครอทแถมยังอึบนพื้นเป็นช่วงๆด้วย เมื่อผ่านไปสักพัก พวกมันจะขุดรังขึ้นมาเพื่อเข้าไปนอนเหมือนกับตุ่นรังค้างคาวตุ่นไร้ขนสามารถใช้พลั่วขุดเพื่อสุ่ม drop item สองชิ้นได้ตามตารางบนหน้าจอนี้เลยค่ะ ค้างคาวตุ่นไร้ขนจะโจมตีสิ่งมีชีวิตตัวอื่นๆ เช่นแครอทแมลงหลอดไฟแล้วก็หนอนใต้ดิน สิ่งมีชีวิตที่พวกมันจะไม่โจมตีก็คือค้างคาวแล้วก็พวกเดียวกันเองขณะต่อสู้เนี่ยพวกมันมีโอกาสที่จะส่งเสียงร้องเพื่อเรียกพรรคพวกจากเพดานถ้ำหรือว่าจากบริเวณใกล้ๆมาช่วยด้วย ในเมื่อพวกมันเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตประเภท monster ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นศัตรูกับพวกกระต่ายแน่นอน เราจึงสามารถใช้วิธีการสร้างบ้านกระต่ายในถ้ำพระจันทร์เพื่อสร้างสมรภูมิขนาดย่อมได้ เทคนิคการสู้กับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมาก ให้วิ่งล่อให้มันโจมตีก่อนครั้งหนึ่งแล้วเข้าไปตี หนึ่งถึงสาม ครั้ง วิ่งหนีขึ้นอยู่กับความไว แต่ถ้าจะให้ safe safe เนี่ยไม่โดนโจมตีแน่ๆก็ต้องประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แล้วก็วน loop ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตาย แต่ถ้าเจอพวกมันอยู่กันเป็นฝูงก็ให้ใช้วิธีการล่อตัวหนึ่งให้ออกมาห่างจากเพื่อนก่อนแล้วค่อยโจมตี หลังจากนั้นเนี่ยกว่าพวกมันจะตามกันมาก็มีเวลาฆ่าทีละตัวได้แล้ว เมื่อพวกมันตายจะ drop เนื้อ monster หนึ่งชิ้น หรือจมูกค้างคาวไร้ขนหนึ่งชิ้น และจะ respawn ใหม่จากรูแสงสว่างเดียวกันใน สี่ วัน จมูกค้างคาวไร้ขนเป็น item ประเภทอาหารที่กินสดๆแล้วเพิ่มเลือดสาม point ค่าความหิว สิบสองจุดห้า point ลดค่าสติ สิบ point เก็บได้นาน หก วัน แต่ถ้านำไปย่างไฟกินจะเพิ่มเลือด แปด point ค่าความหิว สิบแปดจุดห้า point เราสามารถนำไปปรุงอาหารได้โดยมีค่าเนื้อสัตว์ ศูนย์จุดห้า point นอกจากนี้ก็ยังสามารถนำไปใส่หม้อทำเป็นหมวก Milkmaid Hat ได้ด้วยจมูกค้างคาวไร้ขน หนึ่ง ชิ้น สาหร่ายทะเล หนึ่ง ชิ้น นมหรือเนย หนึ่ง ชิ้น และวัตถุดิบเสริมเป็นอะไรก็ได้ หมวกรีดนม ใส่แล้วลดค่าสติ หนึ่งจุดสามสาม point ต่อนาที เพิ่มค่าความหิว สามจุดเก้า point ทุกๆ ห้า วินาที รวม หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า point มีอายุการใช้งาน สี่ นาที โดยอายุการใช้งานเนี่ยจะลดลงขณะสวมใส่เท่านั้น ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับข้อมูลอัปเดต Return of Them Forgotten Knowledge part แรก คราวหน้าเนี่ยเราจะมาต่อกันกับไบโอมใหม่ต่อจากถ้ำพระจันทร์ ใครอยากรู้เนี่ยต้องรอติดตามชมกันค่ะ บอกเลยว่าเนื้อหาอัปเดตคราวนี้เนี่ยมีเยอะมากๆ น่าจะประมาณอัปเดตเรือกับอัปเดตเกาะพระจันทร์ที่ต้องแยกเป็น สาม part เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตามกันไปยาวๆแน่นอน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยผู้พัฒนาได้ทิ้งท้ายเอาไว้เกี่ยวกับอัปเดตครั้งต่อๆไปด้วย ว่าจะมีคอนเทนต์เวอร์ชัน beta อัปเดตเข้ามาในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ และหลังหลุด beta แล้วก็จะตามมาด้วยอีเวนต์ Winter's Feast ในเดือนธันวาคม ไม่เพียงเท่านั้นนะ เพราะว่าเคลเนี่ย spoil อัปเดตยาวไปจนถึงอีเวนต์ตรุษจีนในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยทีเดียว อย่างที่รู้ๆกันนะว่าปี สองห้าหกสี่ เนี่ยมันคือปีฉลูหรือว่าปีวัว อีเวนต์ตรุษจีนปีหน้าเลยจะเป็นธีมอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก Year of the Beefalo รอคอยมากๆเลยนะว่าจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นแฟนคลับ Beefalo อยู่แล้วด้วยโดนขวิดตายประจำ ช่วงนี้เนี่ยตารางอัปเดตมันก็จะแน่นๆหน่อยสำหรับคนที่รอ rework ตัวละครต่อไปก็น่าจะต้องรอไปก่อนเลย เพราะว่ามันแน่นจริงๆ แล้วอัปเดต beta ที่กำลังจะเข้ามาในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะเกี่ยวกับอะไรนั้น ผู้พัฒนาก็ได้ทิ้งเงาปริศนาเอาไว้ให้ได้เดากันเล่นๆตามธรรมเนียมด้วย เพื่อนๆว่าน่าจะเป็นอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้ในใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิป part หน้าค่ะ